สวัสดีจ้ากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะจ๊ะ ก็เกมล่าสุดนะลอสแอนเจลิส Lakers ไปเยือน Dallas Mavericks แข่งเมื่อคืนวันอาทิตย์ตีสามนะ ใครดูแมนยูเสร็จก็ดู <laughs> ดัลลัสกับ Lakers ต่อก็ยังสว่างเลยแหละ ซึ่ง ก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสุดเหวี่ยงนะครับสำหรับแฟนลอสแอนเจลิส Lakers นะ โอ้โห เล่าเล่า recap สั้นๆให้ฟังแล้วกันเผื่อใครอยากไปดูเดี๋ยวไปตามดูต่อนะ ก็ต้องบอกว่า quarter หนึ่งเนี่ย Dallas Mavericks นี่ยิงอย่างกับพายุเลยสามแต้มยิงยังไงก็ลง lukaDoncic นี่แบบ เก่งมาก lukaDoncic นี่แบบโหโคตรเก่งแบบยิงยังไงก็ลงไคลี่ก็ยิงลง กลายเป็นว่าเปิดมาเนี่ย Dallas Mavericks เนี่ยนำไปสิบกว่าแต้ม แล้วก็ quarter สองเนี่ยยิงอย่างพายุเลยปุ๊บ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  ยิงลงแทบทุกคนน่ะตัวจริงตัวสำรองไออะไรฮาร์ดเอาเวอะไรอย่างเงี้ยยิงก็ไม่หลุดเลย ยิงจนนำห่างไป ยี่สิบเจ็ด คะแนน ซึ่ง ฝั่ง Lakers เนี่ยยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ลง ตอนนั้นเนี่ย ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะ ถ้าเป็นชุดก่อนนะ ก็ปิดไฟนอนเลยดูทีวีได้เลย ปิดไฟนอนได้ พอเป็นชุดเนี้ย เราเราได้ความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า เรารู้แหละว่ามันเยอะนะ ช่องว่าง ยี่สิบเจ็ด คะแนนเนี่ย แต่ลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยพยายามจะกลับมาสู่เกม แล้วก็เราก็เห็นแล้วดาวินแฮมเนี่ยเขามีการแก้เกม มีการเปลี่ยนตัวไปประกบ lukaDoncic มีการเปลี่ยนระบบนิดหน่อย แล้วก็ Lakers เนี่ยได้ run มา สอง ชุด run สิบสอง แต้ม run สิบสี่ ต่อ สี่ อะไรอย่างเงี้ย run มา สอง ชุดจนมาสูสี สุดท้ายแล้วเข้า quarter สามเนี่ยไล่มาเหลือนิดเดียว แล้ว quarter สี่เนี่ยผัดกันนำผัดกันตาม Lakers เนี่ย จาก ยี่สิบเจ็ด แต้ม กลับมานำได้ quarter สี่ แล้วก็ดัลลัสเนี่ยก็ไม่ยอมอ่ะแลกกันไปแลกกันมายันท้ายเกม สุดท้ายลอสแอนเจลิส Lakers ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมกันว่าผมเห็นอะไรบ้างไปดูครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวพาไปดูสถิติที่น่าสนใจหลังเกมก่อนนะ ก่อนจะเข้าประเด็นสำคัญเนี่ย หลังจาก trade มาลอสแอนเจลิส Lakers มีหลายต่อหลายอย่างดีมาก ยกตัวอย่างเช่นการ turnover เกมนี้ลอสแอนเจลิส Lakers turnover แค่ สิบ ครั้ง เล่นกับ Dallas Mavericks turnover แค่ สิบ ครั้ง เมื่อก่อนเนี่ย turnover เป็นกระบุง ซึ่งดัลลัสเนี่ย turnover สิบหก ครั้ง จะเห็นได้ว่าหลัง trade มาเนี่ย turnover Lakers เนี่ยลดลงเยอะมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สอง เกมการ rebound บอลก่อนหน้านี้ rebound เล่นกับใครก็เสียเปรียบ เกมนี้ rebound อยู่ที่ ห้าสิบหก ครั้ง Dallas Mavericks rebound อยู่ สี่สิบแปด ครั้ง ซึ่งตรงนี้ดอกจันไว้ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะเล่าต่อไปนะครับ แล้วก็การ assist Lakers assist ดีกว่า assist อยู่ที่ ยี่สิบห้า ครั้ง Dallas Mavericks อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้สังเกตกันนะ นั่นคือเกมการ fast break ตอนนี้พอเกมรับดีขึ้นเกม rebound บอลดีขึ้น สิ่งที่เราจะได้เห็นเนี่ยเราไม่ได้เห็นเรื่องนี้มาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว นั่นคือเกมการ fast break นะครับ คุณจำปีแรกที่ anthonyDavis กลับมาเล่นที่ลอสแอนเจลิส Lakers ได้ไหม พอ Lakers เนี่ยพวกแม็กกี rebound ได้ดไวท์ฮาวเวิร์ด rebound ได้ anthonyDavis เนี่ยเขาเป็นตำแหน่ง power forward ตัวเล็กเนอะที่เขาจะขึ้นเติมเกมเร็วๆ กับ LeBronJames เนี่ยเขาจะขึ้นคู่กันไป ไปหาไฮไลท์เก่าๆดูได้ พวกนี้จะเติม fast break ดี ซึ่งเราด้วยการที่เขาเจ็บด้วย แล้วก็ทีมเนี่ยไปเป็น small ball เขาไปเป็นเซนเตอร์ซะเยอะต้องไป rebound ไม่ได้ขึ้นเกม เกมวันนี้จะเห็นหลายต่อหลายครั้งเรบอนกับเดวิสเนี่ยได้มีโอกาสเติมขึ้นไปเล่นเกม fast break หรือจาเรตแวนเดอร์บิลอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าอันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ Lakers มีเกม fast break ที่พัฒนาขึ้น เกมนี้มี fast break อยู่ที่ ยี่สิบสี่ คะแนน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นี่คือสถิติที่น่าสนใจนะครับ ก่อนจะเล่าต่อไปในจังหวะต่อไปนะครับ ประเด็น ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมเนี่ยต้องบอกว่าประเด็นแรกเลยเนี่ยนี่คือ Man of the Match นะครับ ผมบอกแล้วว่าในดีลที่เทรดมาล่าสุดเนี่ยผู้เล่นที่ผมชอบที่สุดเนี่ยนั่นคือจาเรตแวนเดอร์บิลเกมล่าสุดเนี่ยเขามี สิบห้า คะแนน สิบเจ็ด rebound เป็น rebound เกมรุก แปด ครั้ง เป็น rebound เกมรับ เก้า ครั้ง แล้วก็ steal ไปทั้งหมด สี่ ครั้ง ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ย Lakers เนี่ยก็ก็ปล่อยให้ Dallas Mavericks เล่นไปตามเกมนั่นแหละ ส่วนพอตอนหลังเนี่ยนำ ยี่สิบเจ็ด แต้มเนี่ยไอโค้ชดาวินแฮมเนี่ยเขามีการแก้เกม เขาเอาจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยอย่างที่บอกนะเคยเคยเล่าไปในคลิปก่อนนะจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยข้อดีคือเขาสามารถป้องกัน small forward ได้ ซึ่งผมเคยบอกในคลิปนู้นว่า ผมอยากรู้เหมือนกันว่าจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยถ้าเจอ small forward แบบตัวเทพของลีกอย่างลูก้าอย่างเจสันเททัมเขาจะเป็นยังไง ซึ่ง พอปล่อยให้ฝั่ง Dallas Mavericks เนี่ยเล่นสบายมาเซตเกมด้านบน มันก็ทำแต้มได้นะ พวกนี้มันความสามารถเฉพาะตัวสูงอยู่แล้ว เขาเอาจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยไปไล่ประกบลูก้าแบบแทบจะ full court เลย ประมาณเปิดบอลฝั่งนู้นก็เอาจาเรตแวนเดอร์บิลไปไล่จับแล้ว คราวนี้ lukaDoncic เนี่ยยิงไม่สะดวกแล้ว จาเรตแวนเดอร์บิลป้องกันดีด้วยแล้วก็เคลื่อนตัวดี เป็นคนสไลด์ขาเร็วอ่านจังหวะดีเก๋าป้องกันทำให้ลูก้าเนี่ยได้ยิงไม่สะดวก คราวนี้ลูก้าจาก step back ยิง สาม แต้มเป็นกอบเป็นกำในตอนแรกเนี่ยเขาก็เปลี่ยนวิธีการเล่น เขาก็พยายามจะข้ามในมากขึ้น พอข้ามในแวนเดอร์บิลก็ป้องกันในได้ดี หรือจะโพสใส่แวนเดอร์บิลแวนเดอร์บิลก็รับเกมโพสได้ ต้องบอกว่าจุดนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนของเกม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจังหวะของดัลลัสเนี่ย มันเป็นลูก้าเล่นวงนอก step back ยิงจ่ายให้ไคลี่ยิงจ่ายให้พวกปีกมีการลุมเกิดขึ้นยิง กลายเป็นแบบเกมมันยิงเป็นกระบุงเลย คราวนี้พอลูก้าเริ่มเล่นเองละแล้วก็แวนเดอร์บิลเนี่ยสามารถป้องกันได้ลดทอนศักยภาพไปได้ จะเห็นได้ว่าช่วงเวลาที่ Lakers ไล่มาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ลูก้าเนี่ยพยายามจะเร่งเกมเอาชนะแวนเดอร์บิลพอเขาเร่งเกมเนี่ยแล้วเขาทำไม่ได้ปุ๊บ Lakers rebound บอลแล้วก็สวนสวนสวนมันเลยได้ run สิบสอง แต้ม ตรงนี้ต้องให้เครดิตจาเรตแวนเดอร์บิลนะว่าเล่นเกมรับใส่lukaDoncic ได้แบบ ดีมากนะในเกมวันนี้ แล้วก็พอตอนแรกเนี่ยในช่วงแรกเนี่ย lukaDoncic ได้แต้มเยอะอยู่แบบ quarter สาม quarter สี่เนี่ยได้ quarter ละหกแต้มเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่ แก้เกมรับใส่ลูก้าแล้วจะชนะ อีกจุดหนึ่งของจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยที่ผมมองว่าเป็น key สำคัญในเกมวันนี้เนี่ยนั่นคือการ offensive rebound แปด ครั้ง ใครที่ดูอยู่ประมาณช่วง quarter สอง quarter สามเนี่ยจะเห็นได้ว่าจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยมีพลังในการเล่นเยอะมาก มี energy ในเกมเยอะมาก มีส่วนร่วมในเกมไม่ว่าจะเล่นเกมรับใส่ลูก้าเสร็จปุ๊บ เกมรุกแกก็รีบวิ่งอยู่คนเดียววิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วพอวิ่งขึ้นมาเนี่ยก็พร้อมจะช่วย rebound เกมรุก rebound เกมรุกเข้าไปซ้ำดาบสองผมบอกโอ้โห นี่คือ นี่คือผู้เล่นที่ผมมองว่าเป็น man of the match ในเกมวันนี้สำหรับผมนะ ถ้าผมจะต้องเลือกใครสักหนึ่งคนที่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของเกมนี้ ผมให้จาเรตแวนเดอร์บิลเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เล่นได้ครบเครื่องมากๆนะ แล้วก็ต้องบอกว่ามีมีทั้งทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์แบบมากๆในเกมการเล่นของเขาในวันนี้นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยอยากพูดถึงไครีเออร์วิงกับ lukaDoncic นิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเมื่อคุณดูสถิติหลังจบเกมเนี่ยสถิติเขาดีมากนะครับ lukaDoncic เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน มี ห้า assist field goal สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี เก้า rebound สถิติโดยรวมถือว่าดีนะไครีเออร์วิงมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน มี สิบเอ็ด rebound มี ห้า assist field goal สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แย่มากนัก ซึ่ง บทบาทของทั้งคู่เนี่ย มันมันเห็นแล้วว่าเมื่อเขาเล่นร่วมกันเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็คือก็อยากรู้เหมือนกันว่าพอไคลี่มาเนี่ยใครจะถือบอลใครจะลากบอลเป็นหลัก พอเล่นด้วยกันแล้วเนี่ยกลายเป็น lukaDoncic เนี่ยก็เป็นคน run เกมเป็นหลัก เป็นคนถือบอลครองบอล run เกม จนจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยมาประกบติดมากๆ แล้วเขาก็เริ่มบอดไป สองสาม play เนี่ยเขาถึงสลับเอาไคลี่มาถือบ้างไครีเออร์วิงเนี่ยเหมือนไปเป็น shooting guard หนึ่งคน เป็นการ์ดหนึ่งคนคอยประคองเกม คอยรอจังหวะทำสกอร์ ซึ่งไคลี่วันนี้ ในช่วงครึ่งแรกนะทำได้ดีนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ย ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยที่เจอเกมรับของ Lakers เล่นงานเนี่ยฟอร์มตกลงอย่างน่าใจหายนะครับ ในช่วง quarter สามเนี่ยไครีเออร์วิงเนี่ยก็ลดลงนะครับ ลดระดับการเล่นลง เขายิง ห้า ลง หนึ่ง field goal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไปแค่ สาม คะแนน ส่วน lukaDoncic ที่โดนจับตายโดยจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยได้ไป หก คะแนน แล้วก็มีการโดน steal เสียไป สอง turnover field goal ก็ตกไปอยู่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยิ่ง quarter สี่เนี่ย lukaDoncic เนี่ยเหลือ หก คะแนน field goal สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไครีเออร์วิงก็ได้ หก คะแนน field goal ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์จะเห็นได้ว่าในช่วงครึ่งหลังนะ ถ้ามองมองภาพรวมของเกมเนี่ยสถิติสวย แต่ถ้ามองในครึ่งหลังเนี่ยสถิติของไครีเออร์วิงเนี่ย quarter สาม quarter สี่ field goal ไม่ดีนักนะครับ ผมผมแอบรู้สึกแล้วกัน ผมแอบรู้สึกว่า เหมือนไคลี่เออร์วิงอ่ะ เขาไม่ได้เหมาะกับ Dallas Mavericks เท่าไหร่นะ เพราะว่าเหมือนมันบอลมันต้องอยู่ที่ lukaDoncic เยอะอะผมว่ามีความเป็นไปได้สูงนะที่หมดสัญญานี้ไคลี่เออร์วิงน่าจะไม่ ไม่ได้อยู่Dallas Mavericks อะแอบรู้สึกอย่างนั้นนะ ไม่รู้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มานะ แต่ผมรู้สึกว่าเขาเล่นเล่นตาม job เล่นตามบทบาทหน้าที่ ซึ่งถ้าไปอยู่ทีมอื่นเขาน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ เขาน่าจะมีส่วนร่วมกับบอลได้มากกว่านี้ แต่ว่าที่เนี่ยมันเป็นที่ของ lukaDoncic นะครับ ผมมองว่ามันก็เขาก็อายุแบบใกล้จะสามสิบอะไรอย่างเงี้ยสามสิบอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าช่วง peak พอดีเขาน่าจะอยู่ในทีมที่เขาอยากได้บทบาทเต็มๆนะ ผมเลยเลยแอบคิดว่าเขาอาจจะไม่อยู่ดัลลัสนะ ก็คิดเห็นยังไงเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาแล้วกัน ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นที่สามเนี่ยนั่นคือประเด็นที่ผมทิ้งปมไว้ในคลิปก่อนนะครับ นั่นคือผมอยากรู้บทบาทการเล่นของ LeBronJames ในเกมที่เจอทีมเต็งๆ เจอทีมที่สภาวะกดดันนะครับ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้นะครับต้องมันมันก็พูดยากเนอะเพราะว่า Dallas Mavericks เนี่ยอย่างแรกเลยพูดถึงเลบอนก่อนแล้วกันเลบอนเนี่ยต้องบอกว่า พอเล่นเกมตึงๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ยุ่งกับบอลมากนักนะ ถ้าจังหวะที่เดนิสชูเดอร์เล่นได้เนี่ยเขาก็ปล่อยให้เดนิสชูเดอร์ run เกมไป แล้วก็มีบางจังหวะที่เขา mismatch ตัวได้เปรียบเขาก็มีการ post play ใส่ขอบอลแล้วก็ถ้าขอบอลเสร็จ AD ได้พื้นที่ว่างอยู่เขาก็หยอดให้anthonyDavis เล่น ผมรู้สึกว่า พอ trade รอบนี้องค์ประกอบทีมมันดีขึ้นเนี่ย LeBronJames เล่นง่ายขึ้นเหนื่อยน้อยลง แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น the แบกลาก สอง ลาก สาม อะไรเงี้ยก็เล่นตามจังหวะมากขึ้น ผลงานของเลบอนในวันนี้มี ยี่สิบหก คะแนน มี แปด rebound แล้วก็มี สาม assist นะครับ field goal โดยรวม สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนนี้ก็มีแต่คนเป็นห่วงเนอะอาการบาดเจ็บของเขาเจ็บข้อเท้าจนเดินกระเพกออกจากเกมนะ ก็หวังว่าป๋าเจมจะไม่เป็นอะไรมาก จะได้มีร่างกายสมบูรณ์เก็บเกมที่เหลือต่อไป บทบาทหน้าที่ในเกมที่เจอทีมที่มีลุ้นแชมป์เนี่ย ผมมองว่าก็พอดีพอดีนะ เล่นตามจังหวะใช้ความสามารถเฉพาะตัว แต่มันดูไม่ฝืนไม่ดื้อกันไป แล้วก็เล่นตามจังหวะของเกม ผมส่วนตัวผมผมชอบนะ ผมมองว่า เล่นแบบนี้ไม่เหนื่อยเขาด้วย แล้วเขาก็ได้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ด้วย มีข้อเสียอย่างเดียววันนี้คือยิงไม่ค่อยมาเท่าไหร่อย่างอื่นก็โอเคนะ แล้วก็anthonyDavis ก็หลังจากที่หายเจ็บมารอบล่าสุดเนี่ยเขาก็ดูฟอร์มลุ่มๆดอนๆเนอะขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าในวันนี้anthonyDavis มี สามสิบ คะแนน สิบห้า rebound เป็น rebound เกมรุก สี่ ครั้ง field goal หกสิบเปอร์เซ็นต์ต้องบอกว่าanthonyDavis เนี่ยในช่วง quarter หนึ่งนะ เรียกว่าเป็นหัวหอกทำสกอร์เลยทำแต้มอยู่คนเดียวเจาะใน layup post play เออเราก็เห็นแล้วว่าเอ้ยเขาก็มั่นใจนะ แล้วก็พอช่วงไปโดนยิงเยอะๆ จังหวะเกมมันก็เสียไป แล้วก็ Lakers ก็มึนๆ เหมือนเมาหมัดอ่ะ พอ quarter สาม quarter สี่เริ่มจับจังหวะได้แล้วเลบอนเล่น two man game กับเดวิดเล่นกัน สองคนเนี่ยหยอดกันไปหยอดกันมาเดวิดพลิกได้ก็ dunk พลิกได้ก็ยัด หรือว่า ลูกช่วงชี้เป็นชี้ตายท้ายเกม อันนี้เป็นตัวตัวตัดสินที่ที่ง่ายที่สุดก็คือ คุณไปสังเกตดูลูกสุดท้ายของลูกท้ายๆของเกมอ่ะเป็นเลบอนเนี่ยได้บอล ซึ่งในใจผมคิดว่าเฮ้ยเขาเล่นเองปะวะ เพราะว่ามันเป็นช่วงบีบเนอะสุดท้ายเนี่ยเลบรอนเนี่ยเห็นเดวิดโพสอยู่ก็หยอดให้เดวิดหมุนยิง ก็เหมือนจะเป็นลูกที่เอาชนะตอนท้ายแหละ ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อเดวิดกับเลบรอนอยู่ในร่างสมบูรณ์ แล้วก็มีองค์ประกอบรอบข้างที่ดีเนี่ย พวกเขาก็เล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็อย่างเกมวันนี้ทั้งคู่เนี่ยก็เรียกศักยภาพสุดยอดออกมาได้ เดวิดทำสามสิบ เลบรอนทำยี่สิบหก เป็นเกมที่ดีของลอสแอนเจลิส Lakers นะครับที่ได้เห็นรูปแบบแบบนี้กลับมาอีกครั้ง ประเด็นต่อมาเนี่ยผู้เล่นหนึ่งคนที่ผมก็ขอชื่นชมนะ นั่นคือเดนิสชูเดอร์นะครับ เดนิสชูเดอร์เนี่ยในเกมวันนี้เขามี สิบหก คะแนน แล้วก็มี แปด assist field goal โดยรวมเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดนิสชูเดอร์เนี่ยโอเคเกมรุกเนี่ยใช้ได้ การข้ามเข้าไปวางการจบสกอร์เนี่ยถือว่ามีประโยชน์ต่อทีม การลำเลียงบอลเนี่ยพอพอไม่มีดีแอนเจโล รัสเซลเนี่ยตอนนี้เหมือน Lakers เนี่ยมีมีชูเดอร์เป็นการ์ดแท้อยู่คนเดียวแหละคุณจะเห็นได้ว่าออสตินลีฟเนี่ยเลี้ยงบอลเนี่ยเลี้ยงบอลจากล่างขึ้นบนขึ้นมาบัญชาเกมเนี่ย ก็ยังไม่ดีเท่าเดนิสชูเดอร์ออสตินลีฟเนี่ยควรไปเป็นการ์ดซึ่งท้ายเกมเขาทำได้ดี ส่วนเดนิสชูเดอร์เนี่ยในเกมวันนี้ด้วยสัญญาราคาถูกของเขาเนี่ยเขาสามารถครองบอลได้ประคับประคองของเกมได้ แล้วก็ ต้องบอกว่าเดนิสชูเดอร์เนี่ยพยายามจะป้องกันไครีเออร์วิงคือเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าสักสิบลูกเนี่ยไครีต้องได้แต้มแปดแต่ว่าเกม เกมวันนี้เดนิสชูเดอร์เนี่ย ชะลอไคลี่เออร์วิงได้บ้างจากแปดหรือเก้าเนี่ยกลายเป็นว่าเสียอยู่ประมาณห้าหรือหกลูกซึ่งมันทำได้ดีขึ้นนะผมเห็นเห็นความตั้งใจเห็นความพยายามในการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยผมมองว่าโอเคอะวันนี้สอบผ่านนะครับสำหรับเดนิสชูเดอร์ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและอีกจุดหนึ่งก็คือ จังหวะก่อนหน้านี้ที่เขาจะ trade ออกไปอ่ะเขาเป็นคนชอบมั่วจังหวะชอบเร่งจังหวะแล้วก็มี turnover เยอะแต่เกมวันนี้มีแค่ turnover เดียวคุมเกมได้อยู่ในเกมได้แล้วก็ช่วงจังหวะที่ทีมตามเยอะๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อยๆไล่ตีตื้นขึ้นมาอันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาอีกหนึ่งคนนะสำหรับเดนิสชูเดอร์นะครับ ประเด็นสุดท้ายแล้วกันขอพูดถึงโค้ชดาวินแฮมนะครับโค้ชดาวินแฮมเนี่ยก็มีหลายคอมเมนต์เนอะก่อนหน้านี้ในตามอินเทอร์เน็ตนะแบบเอ้ยไม่ฉลาดบ้างไม่เก่งบ้างไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นบ้าง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนผมอ่านนะมันก็มีหลายเกมที่เขาผิดพลาดนะแล้วก็มีหลายเกมที่เขาเปลี่ยนแท็กติกแท็กติกผิดจนแพ้ก็มีแหละซึ่งผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ตัดสินเขาเท่าไหร่เพราะ Lakers ตอนนั้นเนี่ยศักยภาพทีมมันมันห่วยมากต่อให้ใช่ได้โค้ชเทพมาคุมอ่ะแล้วคุณมีองค์ประกอบทีมต้นฤดูกาลมีแค่นั้นน่ะ มันมันเปลี่ยนตัวสำรองลงไปมันมันไม่ได้อะเกมมันไม่ได้อะซึ่งตอนนี้เขามีผู้เล่นที่มีคุณภาพในมือเนี่ยให้ใช้ประมาณสิบคนละมันจะแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเขาคิดยังไงเขาจะแก้เกมยังไงในเกมวันนี้มันมันมีหลายจุดนะครับที่โค้ชดาวินแฮมเนี่ยโชว์โชว์กึ๋นของเขาโชว์การแก้เกมของเขาจังหวะแรกเนี่ยตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือจุดตายของเกมวันนี้เอาแวนเดอร์บิลไปไล่จับ lukaDoncic เนี่ยอันนี้เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บางจังหวะเนี่ยบางคนเนี่ยออสตินลีฟเล่นเสียเนี่ยเขารีบส่งการ์ดมาเปลี่ยนเกมเขาหรือว่าจังหวะ โมแบมบ้าวันนี้โมแบมบ้าเนี่ยโมแบมบ้าเนี่ยสังเกตเลยเขาจะเล่นอยู่ประมาณสิบห้านาทีโดยเฉลี่ยซึ่งวันนี้เขาเอาโมแบมบ้าลงไปแล้วแล้วก็กลายเป็นว่าเขารู้แล้วว่าเอาโมแบมบ้าลงเนี่ยมันเป็นตัวใหญ่ส่วน Dallas Mavericks เนี่ยมันเป็น small ball หมดมันโดนยิงวงนอกเขาก็อ่ะลองครั้งเดียวรู้แล้วว่าตัวใหญ่มันไม่ work เกมนี้เขาก็เก็บโมแบมบ้าไว้เอ้ยใช้ไม่ได้นะเขาก็ต้องเอา small ball line-up ตัวเล็กเท่ากันเนี่ยมาสู้เพื่อให้ป้องกันเกมสามคะแนนของดัลลัสทันเพราะว่าดัลลัสมันยิงแบบโอ้โหยิงเป็นพลุเลยอ่ะเขาก็ต้องเอาตัวเล็กมาไล่จับตัวเล็กอันนี้ก็เป็นสองจุดไม่ว่าจะเป็นแวนเดอร์บิลหรือว่ายอมลดเวลาโมแบมบ้าอะไรเงี้ยหรือว่า ไอตัววอลเกอร์อย่างเงี้ยวอลเกอร์เนี่ยก็กลายเป็นว่าจากทุกทีเนี่ยเป็นชุดสามเนอะเกมวันนี้เขาตันๆเขาก็ลองให้โอกาสวอลเกอร์อันนี้ก็เป็นเหมือนการซื้อใจลูกทีมผมมองว่าโค้ชดาวินแฮมเนี่ยไม่แย่นะก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ใช้ได้เลยการแก้เกมหลายๆต่อหลายจุดในในวันนี้นะครับซึ่ง โค้ชดาวินแฮมเนี่ยได้บอกว่าตอนที่เขาตามยี่สิบเจ็ดคะแนนเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้เลยว่าพวกลูกทีมของเขาเนี่ยยังไม่ถอดใจยังไม่ท้อถอยพวกเขาเนี่ยหงุดหงิดที่มันยิงไม่ลงเท่านั้นแหละแต่ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยยังมีความกระหายอยากในชัยชนะอยู่สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกทีมของเขาเนี่ยต้องการแค่กำลังใจในการกลับมาสู่เกมนะครับแล้วก็ ต้องยอมรับนะยี่สิบเจ็ดคะแนนเนี่ยกลับมาได้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันเป็นแสดงให้เห็นว่าลอสแอนเจลิส Lakers ทีมนี้มีความมุ่งมั่นมากพอแล้วก็สื่อบางเจ้าเนี่ยได้บอกว่ามันเป็นเกมที่ Lakers กำลังโชว์ว่าพวกเขาเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะเล่นเพลย์ออฟนะครับเอาละครับคลิปนี้ขออภัยล่วงหน้านะครับอาจจะตัดน้อยๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเย็นมากแล้วเดี๋ยวมันอัพโหลดไม่ทันนะครับก็คิดเห็นอย่างไรมีมุมมองไหนคอมเมนต์มาคุยกันได้เช่นเดิมนะครับแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับก็สัปดาห์นี้เจอแฟนบาสเยอะมากแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องบาสนะครับก็ได้รับกำลังใจดีๆได้รับคนที่บอกว่าเอ้ยพี่คอนเทนต์แบบนี้ผมผมชอบดูผมผมรู้สึกว่าการแบบมานั่งคุยหลังเกมเงี้ยมันทำให้เขาดูบาสสนุกขึ้นก็ ขอบคุณผมผมก็ขอบคุณเช่นกันเพราะว่ามันเหมือนเป็นการส่งกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้เช่นเดิมนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ